สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Thailand 1234 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปเกม Theme Park Tycoon 2 ใน EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้ว แต่ที่แน่ๆ วันนี้ผมจะมาสอนแก้รถไฟเหาะไม่ขึ้นนะครับ ก็คือพอถึงทางขึ้นนะครับ ตรงราง แล้วมันติดอยู่ตรงนั้นนะครับ จะสอนยังไง จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ชื่อสวนสนุกเราก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเราจะยังไม่ไปดูเรื่องชื่อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหา ที่ว่างสำหรับสร้างกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เจอที่สร้างสวนสนุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อที่จะ สอนวิธีแก้รถไฟเหาะติดตรงรางกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับเครื่องมือด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น station นะครับ ฐาน ของรถไฟเวลายิ่งเราเพิ่มอะครับ เป็นบล็อก1บล็อกจะทำให้มีตัวรถไฟเพิ่มขึ้นมา1ตัวนะครับ จนถึงขีดจำกัดของมันนะครับ นี่ครับ เราก็กดเพิ่มไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มีตัวรถไฟเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ คนจะได้มานั่งเยอะๆครับ ครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะติดตาม Fanpage นะครับ สามารถติดตามได้ที่ Fanpage Thai Thailand 1234 เลยนะครับ เพื่อรับข่าวสารต่างๆ แล้วก็ Twitter @thaithailand121 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดูกันต่อเลยนะครับ สำหรับอันต่อไปครับ อันต่อไปนะครับก็จะเป็นลูกศรตรงไปเลยนะครับ พอเรากดลูกศรตรงไปเนี่ยครับ มันก็จะทำให้รางเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบปกตินะครับ ก็คือ ให้รถไฟเหาะไปได้เลยครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับเป็นแบบขึ้นนะครับ พอเวลาเรากดเนี่ยครับจะทำให้รางเอียงขึ้นไปนะครับสำหรับดึงรถไฟเหาะขึ้นไปครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้รถไฟเหาะขึ้นไปได้เนี่ยครับ เราจะต้องกดอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นโซ่นะครับ นี่ครับ อันนี้เลยครับ โอเคครับ เราก็กดแล้วก็สร้างต่อไปเลยนะครับ พอมันขึ้นสีฟ้าก็แปลว่า โซ่ครับ มันจะสร้างมาด้วยแล้วครับ โอเคครับ กดไปเลยครับ แล้วพอถึงความสูงในระดับที่เราต้องการนะครับ เราก็จะกดอันนี้ครับ เป็นตัวลูกศรแล้วก็เหมือนเป็นรูปเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีนะครับ ก็กดไปเลยครับ เราก็จะได้ปรับระดับพื้นให้มันกลับมาตรงเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็กดเลี้ยวครับ แล้วก็ปลดเจ้าตัวโซ่ออกด้วยนะครับ เพื่อจะได้ให้ค่าสร้างรถไฟเหาะน้อยลงครับ เพราะว่า ตอนนี้ครับโซ่ไม่จำเป็นแล้วครับ เราขึ้นมาถึงจุดที่สูงสุดของรถไฟเหาะที่เราสร้างครับ แล้วเสร็จแล้วต่อไปเราก็เตรียมตัวลงนะครับ แต่จะมีอีกเครื่องมือหนึ่งครับสำหรับการลงนะครับ จะเป็นเจ้าตัวอันนี้ครับ นี่ครับ คือเจ้าตัวเนี้ยครับ มันจะใช้สำหรับ ในการชะลอรถไฟเหาะก่อนลงนะครับ เพื่อให้ได้ความรู้สึกแบบเหมือนของจริงอะครับ ตื่นเต้น แต่ว่าถ้าเกิดเรากด ลงนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ ต้องกดเป็นของธรรมดาครับ นี่ครับ แล้วก็ remove นะครับ แล้วก็ กดไปใหม่ครับ เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ โอเคครับ แล้วก็สร้างลงต่อเลยนะครับ ครับ แล้วก็กดตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอถึงระดับที่เราต้องการเนี่ยครับ เราก็กดปรับระดับครับ นี่ครับ ปรับระดับนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะเลี้ยวนะครับ เราก็ขอสร้างสั้นๆพอนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ ผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ สร้างมาถึงตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะเปิดรถไฟเหาะให้คนเล่นได้เลยครับ แล้วรถไฟเหาะก็จะไม่ค้างแล้วครับ เดี๋ยวเราก็สร้างทางเข้าแล้วก็ทางออกนะครับ เอาเป็นเล็กๆก็พอนะครับ เพราะว่าเราแค่มาทดสอบเฉยๆครับ แล้วตอนนี้นะครับในเกมพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยครับ เราก็จะได้เห็น นั่งรถไฟเหาะ เห็นวิวสวยๆ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดพูดติดๆขัดๆหรือภาพอาจจะช้าไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอน อัดเนี่ยครับ จะอัดเสียงไปด้วย แต่พอดีว่าเสียงมัน เขาเรียกว่า เสียงมันแปลกๆครับ ก็เลยมานั่งอัดเสียงทีหลังนะครับ โอเคครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่อาจจะทำช้าไปนิดนึงครับ เดี๋ยวเราก็ลองมา test กันเลยนะครับ นี่ครับ กดปุ่ม test นะครับ แล้วเราก็ กด F เพื่อเป็นการปรับมุมกล้องให้เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับขึ้นแล้วครับ เพราะว่ามีโซ่ช่วยดึงนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปแล้วเราก็จะมาเจอเจ้าตัว ชะลอนะครับ ก่อนจะลง นี่เลยนะครับ พอมันจะลงครับ มันจะชะลอนิดนึงครับ แล้วก็ ค่อยปล่อยตัวครับ แล้วเราก็จะกลับมาที่ station นะครับ เท่านี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแก้รถไฟเหาะนะครับ แล้วก็การแนะนำส่วนประกอบต่างๆของรถไฟเหาะนะครับ ก็ใครที่อยากให้สอนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมคลิปครับ ขอบคุณครับ